แม่รัตมณี Channel นะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ฝนพารวยเนาะจ้า
นะครับวันเมื่อนี้ก็ได้มาบุกถึงบ้านคุณแม่เลยนะครับ
เป็นจังไดมาจังไดจ้ะคือได้มาฮอด
โอ้
บ้านเบลเลย
พอดีครับ ว่าสิให้มาเฮ็ดไอ้ YouTube ให้นะครับเนาะ พอดีก็เฮ็ด YouTube กับเพจ เพราะว่าซ่องครับ มันน่ะซ่องน้อยๆว่าสิให้มาเบิ่งให้นะครับว่า เป็นจังใดตอนนั้นมันไอ้สิพ่อสิต่างได้ไปเพราะว่าผมก็ซ่องน้อยอยู่นะครับ ก็เลยได้มาพอ ต้องเบลครับคุณแม่พอดีนะครับ
จ้ะ เอามาแล้วก็ถือโอกาสถามฝนพารวย
ครับ
ที่ผู้ได้ติดตามหม้อไก่น้อยหม้อไก่ตอกนั่นแหม่จ้ะเป็นจังไดตัวเลขเพิ่นมันเข้าบ่จังซี่นะ
อ๋อ ครับ ตัวเลขของไอ้เพิ่นก็เข้าอยู่เด้แต่ว่า เพิ่นให้คนใกล้ชิดปัญหามันคือเพิ่นให้คนใกล้ชิดตอนนี้ ให้คนใกล้ชิดพอดีเมื่อนั้นฝนพาด้วยกับไปนำหาเพิ่นอยู่เพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละครับเพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่อั่น เลื่อยโรงพยาบาลพนพิสัยออกไปนะครับออกไป
อ๋อจ้ะ
ทางเบงจานพุ่นล่ะครับ
ค่ะ
ก็คือเพิ่นจะมาตลาดนัดประจำนะครับตลาดนัดไอ้พนพิสัยนะครับริมฝั่งโขงนั่นแหละครับอยู่อั่น ปกติเพิ่นสิมานั่งอยู่แถวอั่นองค์พญาพิสัยสัตตนคราชครับอยู่แถวแถวนี้ ทุกวันอังคารแล้วก็ วันเสาร์สิมาอยู่อั่น ตลาดนัดตลาดเหล้าวันพิสัยนะครับส่วนวันอาทิตย์จะเป็นตลาดเหล้าเบญจา นะครับเพิ่นก็จะอยู่วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับเพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่แถวแถวนี้นะครับ ก็ได้ไปติดตามให้อยู่แต่ว่ามื้อนั้นไปนั่น มันบ่พอเพิ่นตอนที่วันอังคารที่ผ่านมา
ว่าสิไปตามโค้งสุดท้ายแม่นบ่
ว่าสิไปตามโค้งสุดท้ายมันบ่พอเพิ่น
อ๋อ
บ่พอเพิ่นแต่ว่า ก็ไปแต่ว่าหั้งได้ยินข่าวว่าแต่เพิ่นให้คนใกล้ชิดเพิ่นก็ถูกอยู่ตัวเลขก็ถูก
อืม
อ๋อ
อยู่
จ้ะ
นะครับให้เข้าคักอยู่ตัว92บ่ครับที่เพิ่นว่าเพิ่นให้ นะครับจิกไอ้ตัวเลขได้92ประมาณนี้นะครับที่ผมไปถามไอ้แม่ค้าลอตเตอรี่เบิ่งว่า จิกลอตเตอรี่นั้นได้92อยู่
ค่ะ
นะครับแล้วเพิ่นก็พากันได้หลายอยู่ครับแถวทาน้ำผัดไทยนะครับ ผลพระร้อยก็สิไปตามต่อให้อีกคือเก่าหั่นล่ะครับ
เมื่อใดบานนี่ฝนสิไป
ก็ ว่าสิมื้ออื่นนี่สิเข้าไปหาเพิ่นว่าสิพ้อเพิ่นบ่เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิเป็น มื้ออื่นนี่วันเสาร์แม่นบ่ครับ
ตลาดไม่วันเสาร์กับวันหยังกว่าฝน
กับวันอังคาร
อังคารกับเสาร์
อืม
ครับเพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นตลาดนัดใหญ่ตลาดเหล้าใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ก็คือว่าคันมื้ออื่นนี่บ่พ้ออยู่พรพิสัยผลพอด้วยก็สิไปตามต่อให้อยู่ตลาดเบญจา
อ๋อจ้ะ
ใกล้บ้านเนาะกับ
นะครับเพราะ ครับ ก็อาศัยว่าใกล้บ้านนี่แหละครับอาศัยว่าใกล้บ้านนะก็สิได้ ไปพ้อเพิ่นบ่ตอนนี้แหละครับแต่ว่าตัวเลข แนวทางของเพิ่นนี่ฝนพารวยกับได้ตาทะเบียนรถเพิ่นนี่แหละมา
เต้ งวดใดนี่
นะครับงวดที่สี่ฮอดนี่แหละ
งวดวันที่16
ครับคิดว่าน่าจะเป็นทะเบียนรถเพิ่นว่านำหายากก็เหลือเกินนะ
สิมา เต้
ผมฝนพารวยกับที่เอาทะเบียนรถเพิ่นนี่แหละมาฝาก ทะเบียนรถของไอ้
โอ้
พ่อหมอดูไก่น้อยนี่แหละแต่ว่าบ่เคยบอกผู้ใดเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็
เต้
เพิ่นแบบว่าเน้นไว้เพิ่นว่าบ่อยากให้บอกปานใดตัวเลขไอ้ทะเบียนรถเพิ่นก็นี่ล่ะมีอัน นี่ล่ะผมก็เลยว่าสิ บอกช่องของคุณแม่กับของน้องเบลก่อน
จ้ะ
จ้ะ
สำหรับว่า เพื่อมันเข้าเนาะตัวเลขทะเบียนรถเพิ่นนะครับ
อืม คือเพิ่งเปิดเผย
เพิ่งเปิดเผยนะครับเพิ่นก็บ่เคยเปิดเผยให้ผู้ใดรู้จัก
เราบ่เคยกล่าวถึงเลขทะเบียนรถเพิ่นเลยเนาะมีแต่กล่าวถึงเลขอันไก่น้อยจิบตัวใดจิกตัวใด
ครับ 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 นี่แต่กล่าวถึงเลขแค่น้อย
อืม
เพราะว่า ตัวเลขเพิ่นกับทะเบียนรถก็สวยอยู่คนเพิ่นก็คิดว่าสินำหาเพิ่นให้พ่อนี่ล่ะ การผู้ใดพ่อก็เข้าไปหาเพิ่นได้ก็คือเบิ่งให้สังเกตเบิ่งทะเบียนรถนี่ล่ะ อันนี้ล่ะนะครับ
ค่ะ รถหยังรถเพิ่นน่ะ
รถนี่เป็นในรถกระบะครับเป็นกระบะแคปดอกเป็นกระบะแคป
อ๋อ สมาร์ทแคท
ครับก็เป็นกระบะแคปนี่ล่ะทะเบียนก็บอกได้เลยนะครับเนาะแต่ว่าตัวเลข5978นี่ล่ะทะเบียนรถเพิ่น
บอก ค่ะ
ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนนะครับแต่ว่าฝนพัดเลยก็จะไปตามให้คือเก่าล่ะเพราะบางงวดที่ผ่านมานี่ว่าเข้าอยู่ผู้ใดนำเพิ่นก็ได้อยู่เด้อครับผู้ใดนำเพิ่นก็ได้อยู่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าความกว้างนี่เฮามองบ่เห็นนะครับว่าดวงไผดวงมันเฮาก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ
จ้ะ ตามที่ฝนสังเกต
ครับ
ไก่เนาะ
ครับ
มันคือหูคักแต่ไก่น่ะคือบวกเลขเก่งแต่ฝน
อันนี้ผมก็คิดว่ามันก็เหลือเสียอีหลีนะครับเพราะผมก็ คิดว่าเจ้าของนี่สิไปจับผิดเพิ่นคักๆพุ่นเด้
บ่
บ่แม่นว่าที่อันนี้ได้ที่ตั้งใจจะไปจับผิดเพิ่นได้ตั้งครับ
สิไป สังเกตคักๆติ
ที่ไปสังเกตคักๆจังได้นี่ตั้งกล้องใส่บางอย่างคักคือว่าเฮาต้องการนี่ที่สิจับผิดเพิ่นโดยตรงเด้ครับ
แม่น
บ่แม่นว่าที่สิไปนี่เพื่อที่สิไปเอาแตะเลขอย่างเดียวนะครับ
บ่แม่นว่าสิเชื่อคัก
สิเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดไก่มันคือไปหยิบ
ครับ ครับ ครับนี่แหละ
ไปจิก
อืม
ครับตัวปัญหามันคือมันเป็นจังซี่ล่ะคืออยากสิไปจับผิดเบิ่งจังได๋แล้วนี่
จ้ะ
ไปเห็นกับ
คือว่าอยากเฮ็ดให้อันท่านผู้ชมนี่เห็นว่าเพิ่น เฮ็ดได้จังใด
กลไกจังไหนติ
ครับกลของเพิ่นว่ามันเป็นจังใดแต่ว่าไปแล้วมันบ่แม่นเฮาสิไปจับผิดเพิ่นบาดที่นี่
อืม มันบ่เห็น
ฮอดบ่ฮู้จักว่าเวทีเพิ่นเฮ็ดบาดที่นี่
เออ
บ่ทันเฮ็ดเบิ่งบ่ทันมันรวดเร็วเนาะ
ก็บ่ทันเพิ่น มัน คือเพิ่นเอาอิหยังมาเป็นไพ่หรือเป็นอิหยังนะครับมาวางเพิ่นก็ปล่อยไก่น้อยออกมาเพิ่นก็มันก็แล่นไปจิกรถเนาะ
อ่า อันเพิ่นถาม
ครับเพิ่นถามเนี่ย
5 บวก 5ได้เท่าไหร่มันไปจริงหยังบัดนี้ฝน
ครับ มันก็ไปจิกเลข10
นั่น
เพิ่นถาม100บวก100เป็นเท่าไหร่เพิ่นถามเด็กน้อยก่อนเด้เด็กน้อยอยู่หั่น
แม่น
มีอันพ่อแม่พาเด็กน้อยมาพร้อมฝนพาน้อยก็ไปนั่งเบิ่ง
ค่ะ
100บวก100เป็นเท่าไหร่ถามเด็กน้อยเด็กน้อยตอบบ่ได้นี่ล่ะปัญหามัน
ไก่ตอบได้
ปัดไก่ผัดตอบได้นี่ 100 บวก 100นะกิ๊กตัวเลข200ออกมาเลยสันได้ตอนนี้ครับ
โอ้ยเงือดหัวสิแตก
อืม
เงือดหัวจิแตกครับ
เนาะฝน
อืม
โอ้ยสันตอบแทนที่สิไปจับผิดเพื่อนเอาไปเอามาอายเพื่อนบัดนี้อายฮอดใกล้น้อย
อืม <laughs>
โอ้ยสันดอก
เออ
ส่วนพ่อได้กะโอ้ยสันดอกคือเฮ็ดจังไดสันดอกแต่ว่าโตแม่นกับแม่นเด้ครับ
แม่นจ้ะ
แม่นกับแม่นเพราะว่า ดวงผู้ใดเนาะดวงผู้ดวงดีก็สิได้นะครับได้ตามที่เพิ่นให้มานะครับเพราะว่าเพิ่นจิกให้92นี่ก็เข้านะครับแต่ว่ามันทำบ่ได้ท้ายตัวมันเข้าเนี่ยปัญหามัน
ค่ะ นี่ละบาทนี่เนาะ
เพราะเขาไปตั้งใจว่าจะไปท้ายคักๆเนี่ยมันแบบบ่ได้
FC อย่าเพิ่งว่า
นะครับพวกแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดไทย
จ้ะ
ก็ได้กันผู้ละหลายบาทอยู่ครับ แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่น หยิบเอาเลยนะครับเพิ่นบ่แบ่งผ่านหมู่เพิ่นว่า มันกล่องสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอาเบิดเลย
ไก่เจี๊ยกให้92เลย
ข้ามไก่กิ๊กให้92เลยนะครับ
นี่ละมันอัศจรรย์แห้งบาทนี่
ครับ
อันนั้นดวงเพิ่นเนาะ
ดวงเพิ่นนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะว่าหลายคนกะจิกให้หลายโตแต่ว่า
ครับ ครับ
คนนี้น่ะเพิ่นจิก92ให้เราเหมาเห็นอยู่ไสเอาหมดดวงของเรา
ครับ เหมาอยู่เอาเบิดบาทที่นี่ส้มแม่ค้าอยู่น้ำกันแม่ค้าอยู่น้ำกันก็เอา
ดวง
แม่ค้าที่ไปขายของอยู่ตลาดนัดนะครับอยู่อ่อนแผงใกล้ๆส้มไปขายผลไม้ห้างไม้ไปขายเสียผ้านั่นเอาน้ำกันเบิดทุกคนนะครับตัวเลข92นะครับ
อืม
อืม
แถมได้ยินข่าวว่าได้ผู้ละเป็นหมื่นผู้ละเป็นแสนก็มี
นั่น
จ้ะ
นะครับ
อันนั้นคือดวงเพิ่นเนาะ
คือดวงเพิ่นต้องมือเอื้อนนี่ละ
ดวง
อ่า
อดใจไว้เด้อท่านผู้ชมอดใจไว้นะครับ
จ้ะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ฝนมีตัวเลขอีหยังก็มาฝาก
ก็คือเป็นตัวเลขทะเบียนรถครับเป็นตัวเลขทะเบียนรถของเพื่อนนี่แหละ
จ้ะ
ทะเบียนรถ
ครับทะเบียนรถหมอดูไก่น้อยนี่แหละครับ
หมอไก่
จ้ะ
เจ้าพิกุลทองนะครับ
อ๋อ
เป็นเจ้าพิกุลทองภาคสองเพื่อนว่า
เด้
อืม
ครับอันภาคเก้าน่ะมันตายแล้วเพื่อนว่า
อืม
เพื่อนในภาคเก้าน่ะแมวคุบเอานี่ละอยู่พ้นพิสัยนี่ละ
โอ้ยจะลิตน
โอ
เป็
้
เนาะ
นตาลุตรวจหมออยู่อันพิกุลทองภาคเก้าหัน
ค่ะ ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งหันนะครับ
มานี่ก็เลยภาคสอง
ก็เลยภาคสองอันชุดใหม่นะครับเพราะว่าชุดเก่าน่ะเพื่อนไปปล่อยออกไปไว้ตะปล่อยอันแมวจักป้าตาใส่
จ้ะ มาคุบปั๊บ
อืม
มาควบปั๊บเลยนะครับให้น้ำไก่เลยนะครับมือนั้นนะ
โลด
อืม
ครับ
อ๋อ
เจ้าของไก่เนี่ยให้น้ำไก่เลยนะครับเพราะว่าตัวนั้นก็แม่นถือว่าแม่นคักนะครับตัวนี้มานี่หั่งแม่นคัก
ค่ะ อ๋อตัว
อืม
นะครับ
นี้แห้งภาคสองนี่แห้งคัก
ภาคสองนี่หั่งแม่นคักนะครับ
ค่ะ
ใส่วิจารณญาณเอานะครับเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าดวงไผดวงมั่นเท่ากับรอติดตามเอานะครับแต่ว่าผลเพราะแรกก็ติดตามให้เรื่อยๆ
ค่ะเดี๋ยว
นะครับติดตามให้เรื่อยๆคือเก่านะครับตัวเลขแนวทางถ้าเอาทะเบียนรถของเพิ่นมาลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็คือ5978นะครับ
5978
ครับ
คือ แนวทางตัวเลขเอาไปเป็นนั่นก่อนเนาะคนเนาะ
ครับ เอาไปลองเสี่ยงเบิ่งก่อน
ลองเสียงมือก่อน
เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับตัวเลข5978ทะเบียนรถเพิ่นนี่
จ้ะ
เอาไปเป็นแนวทางไปก่อนเพื่อเอาไปเสี่ยงแล้วมันฝันดีนะครับมันฝันดีแล้วอาจจะได้ เอาไปลงทุนนะครับ
เดี๋ยวติดตามฝนไว้ฝนสิเกาะติด
ครับ จะเกาะติดให้นะครับก็คือ
ค่ะเกาะติดไก่
เว้าง่ายๆ ว่าติดเกาะติดให้ ลาวสิไปอยู่ไสเนี่ย ฝนพารวยสินำนะครับ นำตามหาให้จนพ้อนะครับ สิไปลี้อยู่ไส ฝนพารวยก็สินำตามหาให้จนพ้อนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ลาวก็อยู่บ่ไกลนะครับ ก็อยู่โพนพิสัยหั่นล่ะ อยู่ใกล้ๆ บ้านฝน